ขายกันนะครับ ราคาที่ทางช่องประกาศรับซื้อก็เริ่มต้นที่ 500 ถึง 1,000 บาทนะครับ แต่ว่าวันนี้ทางช่องจะมา รีวิวให้ดูนะครับ เทคนิคเบื้องต้นนะครับ ที่จะให้ตรวจสอบว่าเหรียญ Error Coin ตัวนี้นะครับ แท้หรือปลอมนะครับ เอ๊ะเพื่อนๆสงสัยว่ามันมีปลอมด้วยเหรอ มีครับ เพราะว่าเหรียญที่เริ่มมีราคานะครับ ก็ มีการทำปลอมขึ้นมาเช่นกันนะครับ นี่นะครับ สังเกตเหรียญพระเศียรตรงนะครับ เดี๋ยวให้ดูเหรียญปกติก่อนนะครับ เหรียญปกตินะครับ ทั่วไปนะครับ นี่นะครับ ด้านหน้าถ้าหมุนกันแบบนี้ นี่นะครับจะพระเศียรกลับนะครับ แต่ว่าเหรียญพระเศียรตรงที่มีราคาเล่นหากันในกลุ่มซื้อขายนะครับ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ หมุน จะตรงกันแบบนี้นะครับ ดูผิวเผินนะครับ เหรียญนี้ดูปกตินะครับ ถ้ามือใหม่อาจจะโดนได้นะครับ แต่ว่าอันนี้ผมมาสอนวิธีเช็คเบื้องต้นนะครับ ว่าเหรียญทำมาหรือเปล่าทำมาเขาทำมายังไงนะครับ ก็เหมือนกับพวกเหรียญหลังแบบต่างๆนะครับเขาจะ อาจจะยิงเลเซอร์ขอบนี้นะครับ แล้วก็เอาฝานี้ออก แล้วก็สลับด้านนะครับ เหมือนถ้าเป็นพระเศียรกลับ ก็หมุนขึ้นมานะครับ ให้เป็นพระเศียรตรงนี่นะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีเช็คง่ายๆนะครับ เบื้องต้นนะครับ ก็อันดับแรกเลยชั่งน้ำหนักก่อนนะครับ เพื่อนๆต้องมีเครื่องชั่งนะครับ เหรียญตัวนี้นะครับเป็นเหรียญ1บาทซีรีส์ใหม่นะครับ น้ำหนักโดยประมาณนะครับ3กรัมนะครับ อันนี้ผมชั่งให้ดูนะครับ อันนี้คือเหรียญปกตินะครับ น้ำหนัก3กรัมนะครับ เครื่องชั่งตัวนี้อาจจะ ไม่ตรงเป๊ะๆนะครับ อาจจะคลาดเคลื่อน 0.0304 นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อันนี้คือเหรียญปกตินะครับ น้ำหนัก3กรัมนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็3กรัม นะครับ อันนี้ก็3กรัมนะครับ แล้วก็มาดูเหรียญตัวนี้นะครับ เหรียญพระเศียรตรงตัวนี้นะครับ น้ำหนัก ถ้าเป็นเหรียญที่แท้จริง การตรวจสอบขั้นแรกนะครับ น้ำหนักจะต้องเป็น3กรัม มาดูกันนะครับ ตัวนี้น้ำหนักถึง 3.12 นะครับ น้ำหนัก มันเกินเบื้องต้นนะครับ เราชั่งน้ำหนักแล้วเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดในการตรวจสอบเบื้องต้นนะครับ เพื่อนๆ น้ำหนักมันเกินแล้ว เราก็ต้องพิจารณาในจุดอื่นนะครับ นี่นะครับ อันนี้ผิดปกตินะครับ อันนี้ปกตินะครับ นี่นะครับ เหรียญนี้ผิดปกติแล้วเราทำยังไงต่อเรามาพิจารณา องค์ประกอบอื่นๆอีกนะครับ มีร่องรอยการตกแต่งมาไหมนะครับ นี่พอเราซูมเข้าไปเพื่อนๆเห็นอะไรไหมครับ เห็นความผิดปกติไหมครับ ตรงนี้นะครับ มือผมอาจจะสั่นนะครับ เห็นไหมครับ ไม่เรียบสนิทนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ จุดนี้ชัดเจนนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ ไม่แบบไม่ไงอ่ะไม่เป็นธรรมชาตินะครับ มันฝืนธรรมชาตินะครับตัวนี้นะครับ สังเกตดีๆนะครับพอดีผมไม่มีกล้องแว่นส่องพระขยายให้ดูแต่ก็เบื้องต้นตัวนี้ก็น่าจะ มองเห็นนะครับนี่นะครับ ยังไม่เนียนนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้คาดว่าตามที่ผมเคยดูในกลุ่มซื้อขายนะครับอาจจะยิงเลเซอร์ขอบนะครับแล้วก็ ประกบเข้าไปใหม่นะครับ ก็เท่าที่ผมดูนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆก็น่าจะสังเกตเห็นนะครับจุดนี้นะครับ เป็นความรู้นะครับจุดนี้นะครับดูไว้นะครับนี่ ความไม่เรียบร้อยตรงนี้1จุด นี่นะครับ ร่องรอย นี่นะครับตรงนี้อาจจะเป็นรอยเชื่อมหรือรอยพับ นี่นะครับ มันมีจุดให้เราสังเกตอยู่นี่พยายามหมุนให้ดูนะครับนี่นะครับ ตรงนี้ก็ไม่เรียบสนิทนะครับไม่เป็นธรรมชาตินะครับ มันจะเพเยออยู่ นี่นะครับ นี่อาจจะเป็นรอยเชื่อมผมไม่แน่ใจนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ แต่ที่ชัดเจนก็คือน้ำหนักนะครับเพื่อนๆแล้วก็ นี่นะครับ ตรงนี้น่าจะชัดเจนนะครับเห็นไหมครับ ร่องรอยตรงนี้ นี่นะครับ ก็เป็นภูมิคุ้มกันให้กับเพื่อนๆนะครับนักสะสมรุ่นใหม่ๆหรือว่าร้านรับซื้อต่างๆนะครับ ในเมื่อเหรียญมันมีมูลค่านะครับก็มี ปลอมแปลงขึ้นมาแน่นอนนะครับนี่นะครับก็ เหรียญเล่นได้นะครับแต่เราต้องศึกษาด้วยนะครับเก็บก็เก็บ เท่าที่เรา ชอบนะครับแล้วก็ ดูหลายๆอย่างนะครับเพื่อนๆอย่าให้ความอยากมาบังตาเรานะครับจนเรามองข้ามสิ่งเหล่านี้ไปนะครับคลิปนี้ก็มายังไงดีเหมือนกับว่ามารีวิวมาสอนเพื่อนๆนะครับมาเป็น แบ่งปันความรู้กันนะครับว่าเหรียญในกลุ่มนี้ ก็หายากแล้วก็ คนที่จะเล่นก็ คิดให้ดีนะครับต้องมีความรู้นะครับ ถ้าซื้อก็ควรจะเลือกซื้อกับร้านที่การันตีนะครับการันตีคืนนะครับ นี่นะครับตรงนี้ชัดเจนนะครับเพื่อนๆว่าเหรียญนี้คือเหรียญที่ทำมานะครับ นี่นะครับ อันนี้ไม่ต้องแงะไม่ต้องอะไรนะครับค่อนข้างชัดเจนแล้วนะครับค่อนข้างชัดเจนตั้งแต่ชั่งน้ำหนักแล้วนะครับ นี่นะครับแล้วก็มามีร่องรอยตรงนี้อีกนะครับ ไม่ต้องลงกล้องขยายนะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับ ก็ชัดเจนนะครับ พระเศียรตรงนะครับ ก็สำหรับท่านที่มีอยู่นะครับในมือก็ลองตรวจสอบดูนะครับว่าเหรียญของท่านเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่นะครับ เบื้องต้นนะครับอันดับแรกนะครับชั่งน้ำหนักนะครับ เหรียญซีรีส์เก่า น้ำหนักจะเป็น 3.4 กรัมนะครับตัวนี้จะเป็นซีรีส์ใหม่แม่เหล็กดูดติดน้ำหนักมาตรฐานนะครับ3 กรัมนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ 3.01 นะครับอาจจะด้วยเครื่องชั่งที่ ไม่ 100% นะครับแต่ก็พอ สังเกตได้พอตรวจสอบได้นะครับอันนี้คือปกตินะครับ อันนี้ 3.14 อันนี้คือผิดปกตินะครับก็ตรวจสอบเบื้องต้นนะครับเล่นเหรียญก็มีเครื่องชั่งติดไว้นะ